ผักอินทรีย์ผักกระถาง อินทรีย์ 100% เลยนะทุกคนสามารถปลูกได้นะไม่ยากนะเดี๋ยวเราไปดูวัสดุที่ใช้ในการปลูกกันนะ คนซ่อมรถปลูกผักครับ อนาคตวันข้างหน้าความปลอดภัยความมั่นคงทางอาหารถ้าเราไม่ทำเองอ่ะ หาผัก ปลอดสารพิษยากเราปลูกเองวิธีปลูกผักก็ไม่ยากนะเพื่อนๆเนี่ยผักเนี่ยเราจะต้องเอาลงกระถางแล้ว ชุดสุดท้ายแล้วมันจะมีไอ้นี่ กวางตุ้ง ก็ยังเหลือไอ้นี่อีก หน่อยนึงอันนี้ก็คือกะหล่ำปี เดี๋ยววันนี้เราจะต้องปลูกให้หมดแล้วแล้วเดี๋ยวปีใหม่อาจจะไม่อยู่เดี๋ยวผักจะแก่เกินนะ นี่ต้องวางตรงนี้นะขอโทษทีผมไปวางตรงนั้นไม้ก็อยู่ใกล้ตัวที่สุดแล้วนะไม้ลอยนะเพื่อนๆ นี่แหละไม้ลอยของจริงเลยมันลอยอยู่นะ อุปกรณ์ตัวนี้ก็สั่งตรงจากต่างประเทศเลยนะเอาไว้ขุดข่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีผสมดินปลูกกันนะง่ายมากๆ เพื่อนๆที่เคยดูอยู่แล้วก็อาจจะรู้แล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูมือใหม่นะ ง่ายมากๆสุดยอดเลยผักโตเร็วมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ที่นี่จะใช้ดินหมักนะอินทรีย์ 100% นะอย่างอื่นเราจะไม่มีแล้วนะเพื่อนๆ ช้าๆชัดๆนะ นี่ ต้องขยับหน่อยนึงนะขอโทษที แล้วน่าจะมาตรงนี้น่าจะเห็นชัดกว่านี้ นี่นะ ค่อยๆดูนะช้าๆชัดๆนะดูครั้งเดียวก็น่าจะทำได้แล้วนะ ดินหมักนะดินหมัก หันหลังก็ไม่ได้เพื่อนๆว่าบางทีมันก็ต้องมีหลังบ้างนะ เพื่อนๆจะเอาแต่ข้างหน้าอย่างเดียวไม่เอาข้างหลังเลยนะ บางทีก็มีหันหลังบ้าง เห็นนะครับ คนทำก็จะไม่ค่อยเห็นละ เพื่อนๆที่ดูบ่อยๆก็อาจจะสงสัยว่าทำอยู่แค่นี้เองเหรอดินหมักปุ๋ยหมัก แล้วก็ อะไรอ่ะ ดินหมักปุ๋ยหมักแล้วก็ปลูกผัก ทำแค่นี้เพื่อนๆว่ามันง่ายไหมเล่าถ้าง่ายๆเพื่อนๆก็ลองทำดู เอาแบบง่ายๆให้เพื่อนๆเห็นนะ เราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง เราเก่งเฉพาะบางอย่างเอาให้มันเชี่ยวชาญแล้วก็เพื่อนๆไปทำได้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วไม่จำเป็นว่าต้องเก่งหลายๆอย่างนะ เอาอย่างเดียวให้เชี่ยวชาญเลยอะนะ เพื่อนๆก็ลองดูนะไม่ยากนะ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาทำอะไรได้แล้วเราก็ทำตามเขาถ้าเราไม่เชี่ยวชาญ ใช่ไหมเพื่อนๆก็จะไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมล่ะ ก็เอาที่แบบ เกิดประโยชน์สูงสุด กับเพื่อนๆนะ หันหลังก็ไม่ค่อยชอบเพื่อนๆต้องหันหน้านะโอเคนะ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับนี่นะ ดินนะ3นะ ปุ๋ย1นะ1 2 3นี่ดินนะนี่ปุ๋ยนะ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยหมักพืชสดนะเพื่อนๆนี่ นี่ละ ผักงามๆก็เพราะแบบนี้แหละ ก็ยังมีนะบางคนรู้สึกจะไม่ค่อยสบอารมณ์นะเขาก็จะ ต่อว่านะ ก็ยังมีอยู่ มาบ้างครั้งสองครั้งไม่เป็นไร ปล่อยเขาว่าไปเพราะว่า ในโลกนี้ไม่มีถูกใจอะไรทุกคนนะ เห็นเลยนะชัดๆนะช้าๆนะนี่นะ ไม่มีสคริปต์นะ ถ้าเกิดว่ามันซ้ำกันก็ต้องขออภัยด้วยนะ ชอบก็ดูไปไม่ชอบก็ปัดผ่านนะถ้าต่อว่าจะไม่ได้ดูนะ เพราะว่าเพื่อนๆที่เขารอชมมีอยู่ ดินนะ1นะ2เนี่ยถ้าเราไม่ใส่กากมะพร้าวมันจะรั่วเนี่ยมันจะรั่วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่นะ ผสมในกระมังเลยนะนี่ปุ๋ยนะ เอาปุ๋ยลงไว้ตรงกลางเหมือนขนมชั้นนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าถ้าจะผสมตรงนี้ดินหมักยังไม่ได้เก็บเลยก็เลยปล่อยไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะแล้วก็ดินทับ ง่ายๆนะไม่ยากนะ แล้วก็คุยให้มันเข้ากัน เนี่ยไมค์ลอยมันจะดีอย่างเงี้ยไปเดินไปไหนมาไหนก็ได้ แต่เสียงอาจจะไม่ชัดตลอดทั้งคลิปนะเพื่อนๆก็ไม่ว่ากันนะ ติชมได้แต่ห้ามต่อว่านะ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบให้ต่อว่าไม่ว่าผมหรือใครอ่ะนะมันเป็นธรรมดานะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเดี๋ยวหันหน้าดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆว่าอีก เอาหันหลังให้อีก ไม่ชอบไม่ต้องดู ชอบก็ดูไปแล้วก็เอาไปใช้นะทำได้ง่ายทำได้จริงๆนะ คลิปผมเนี่ยเป็นคลิปที่ทำง่ายๆนะมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะ แล้วก็มันก็งามจริงๆนะเพื่อนๆ นี่แหละผสมแค่นี้เอง ให้มันเข้ากันแค่นี้เองดินหมัก ปุ๋ยหมัก เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ปลูกผักกินเองอ่ะ ผักอ่ะ เราไปซื้อเข้าเคมีมันเยอะ ถ้าเราจะมั่นใจ 100% ว่าผักเราเนี่ยปลอดภัยเราต้องปลูกผักกินเองนะ แล้วก็วิธีปลูกก็ไม่ยากง่ายๆนี่แหละ เราก็ใส่ กันดินร่วงนะกากมะพร้าวนะ เมื่อกี้ไม่ใส่เห็นไหมเขายกมาร่วงเลยเราต้องใส่นะเพื่อนๆนะ ไม่ให้ดินร่วงแค่นั้นเอง ถ้าไม่มีกากมะพร้าวหญ้าแห้งก็ได้ฟางก็ได้นะ คือได้หมดอ่ะ แต่ห้ามเอาพลาสติกอะไรไปรองไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะไม่ผ่านนะเพื่อนๆ เห็นนะเห็นนะนี่ เราก็จะได้ดินประมาณ4กระถาง ก็น่าจะพอนะ เพราะว่า รอบนี้รอบสุดท้ายของปีนี้ก็จะหมดปีแล้ววันนี้วันที่28นะเพื่อนๆ28 12 67นะ ใกล้จะปีใหม่แล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆผมที่ดูคลิปผม ก็ ขออวยพรปีใหม่เลยนะขอให้ทุกคนเนี่ย สุขภาพแข็งแรง นะปีใหม่ที่จะถึงเนี่ย68นะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเงินมีน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ขอสุขภาพแข็งแรงไว้ก่อน ส่วนคนที่รวยแล้ว ก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก คนที่ยังไม่รวยปีหน้าก็ขอให้รวยนะ รวมทั้งคนซ่อมรถด้วย ดูคลิปเพื่อความบันเทิงนะ <laughs> อย่าเป็นซีเรียสนะ ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบร้อนนะมันจะดูแล้วก็เข้าใจนะ ดูไปเพื่อความบันเทิงแล้วเดี๋ยวผมก็จะเสิร์ฟคลิป ให้เพื่อนๆดูถึงห้องนอนเลยนะ ก็ประมาณ 2 ทุ่มนะเพื่อนๆ ก็ใส่ไม่มีอะไรนี่นะ เอามาไว้ในนี้ดีกว่าแน่นอนกว่า มองอยู่หรือเปล่านะขอดูหน่อยนะ จะต้องขยับมาข้างหลัง ต้องขยับมาแถบนี้หน่อยนี่นะอ่ะ ก็ดินใส่เลย ดินหมักปุ๋ยหมักนะ ส่วนผสมก็บอกแล้วนะ ส่วนผสมดูแล้วนะถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูใหม่นะ นี่นะ มีหอยด้วย แต่มันเหลือแต่เปลือกแล้วนี่ โกยแล้วไม่ต้องกดนะโกยแล้ว โกยเฉยๆ โกยแล้วเขย่าเขย่าหน่อยนะไม่ต้องไปกดแน่นนะเพราะเดี๋ยวเรา รดน้ำทุกวันทุกวันมันก็จะแน่นนะ ครบแล้ว4กระป๋อง4กระถางนะ บางทีก็ ในกองบ้างในกระมังบ้างนั้นแล้วแต่ว่าโอกาสจะอำนวย นี่แหละเดี๋ยวนี้ออกก่อนนะจะได้เห็นชัดๆ หันหลังไม่ได้นะต้องหันหน้าตลอดเลยเพื่อนๆคอย จะแซวอยู่เรื่อยนะ บางทีมันก็ต้องมีบ้างนะหันหลังนะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ยนี่4กระป๋อง4กระถาง นี่นะ กระถางละ2ต้นนะเพื่อนๆ อาจจะ3ต้นก็ได้เดี๋ยวดูเนื้อที่ก่อนเพราะว่า กระถางเราก็หมดแล้วด้วยใบใหญ่กระถาง12นิ้วนะ1 2 3 4 5 6ประมาณ 6-7 ต้น2กระถางกระถางละ3ต้นก็น่าจะได้แล้วแหละ เอา3ต้นดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวเขาอาจจะไม่โตเท่ากันหรอกเดี๋ยวเราก็จะมาถอนออกเพราะว่า ดูเหมือนว่าเขาเหลืองๆนะแต่ไม่ตายนะเดี๋ยวดูเหอะ วันนี้วันที่บอกไปแล้วนะเพื่อนนะนี่เราก็เลือกต้นที่แข็งแรงแข็งแรงลงมาปุ๊บ โอ้โหรากไปถึงข้างล่างเลยนี่ ก็ ใส่ลงไป แล้วก็กบแค่นี้เอง สัก3ต้นดีกว่า มันจะได้ประหยัดกระถางหน่อยเพราะว่า กระถางจะหมดแล้วด้วย กระถางต้องไปซื้ออีกแล้ว ไม่มีที่ก็ปลูกได้นะผมก็ปลูกในกระถางนะเพื่อนๆแล้วงามด้วยนะ ส่วนใหญ่จะลงกระถางอะนะ ก็พยายามจะลงแปลงด้วยแต่ว่าปุ๋ยมันต้องดีไงดินต้องดีต้องหมักให้ดี ผมก็หมักไว้แล้วนะดินนะ มีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะมีเพื่อนๆบอกอยู่แถวไหนอยู่ไร่ขิงครับไร่ขิง แต่ว่ามันริมถนน เสียงยิงปืนก็มีนะ ไล่นก นั่นได้ยินไหม เพราะที่นี่ทำนารู้สึก4 รอบคือไม่ว่างเลยอ่ะ เกี่ยวเสร็จก็ทำเกี่ยวเสร็จก็ทำเลยเพราะว่าน้ำท่าเขาสมบูรณ์ไง นี่นะ1กระถางแล้วนะ เราก็ เป็น3มุมนะเพื่อนๆถ้า2ต้นก็2มุมเลือกมุมเอา ไม่ยากนะไม่ยากนะ โอ้โหลากลงไปถึงข้างล่างแล้วนี่ อีกสักเดือนหนึ่งก็น่าเดี๋ยวน่าจะได้กินเดี๋ยวให้ ไปดูชุดที่ปลูกแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนี่ลงก่อนนะ งั้นเดี๋ยวจะกินเวลายาวเกิน เริ่มโตแล้วนะผักชุดเดียวกันนะ ชุดเดียวกับชุดนี้แหละ เริ่มโตขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ช่วงนี้ต้องระวังเพี้ยเพราะหน้าหนาวชอบมีเพี้ย นี่นะมองเห็นไหมไม่ยากนะแค่นี้เองขุดหลุมแล้วก็วางขุดหลุมแล้วก็เอาลง สงสัยดินไม่พอแล้วที่เอากระถางไม่พอที่จะปลูกคันไอ้ กระหล่ำปีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปทำทีหลังเอานะเดี๋ยว ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูผักงามๆนะ ลองดูที่ว่า3ต้นมันจะงามเหมือน2ต้นไม้นะ เราก็ ถ้าเกิดใหญ่ทั้ง3ต้นก็ไว้3ต้นแต่ไม่น่าจะเป็นไปได้อาจจะใหญ่แค่2 2ก็ใหญ่แน่นอนเพราะมันมีตัวอย่างอยู่นะ เดี๋ยวนะ เหลือกระถางหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูผักงามๆนะแป๊บนึง ให้จบตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยง่ายๆงั้นเพื่อนๆมันไม่ยากตรงไหนเลยนะใครบอกว่ายากลองบอกหน่อยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังมันยากยังไง
ไม่เอารูปนั้นหนูให้คนแก่ๆดูกับต้นดูรูปหนูไม่สลับ
เราต้นงามๆอุ้ยดูดิแค่จับหญ้าหลุดมาทั้งอันเลย
น่าจะมาส่อง ส่อง
นี่แหละ เดี๋ยวเหลือตรงนั้นก็เดี๋ยวผมก็จะไปทำเอง3ได้12ต้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูผัก ที่ปลูกชุดแรกกันนะเพื่อนๆ กะหล่ำปีก็เริ่มโตแล้วนะนี่ ผักบุ้งเนี่ยกินไปแล้วหนึ่งรอบกรอบมากๆเลยไปผัดกินกับข้าวต้มนะมีหลายวันก่อนนะอากาศไม่เย็นเลยผัดผักบุ้งไฟแดงกินนะ ถอนไปครึ่งแปลงนะไม่ถอนตัดเอาเพราะว่าถ้าเราถอนเราจะได้กินเที่ยวเดียวถ้าเราตัดเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาอีกนะนี่ผักบุ้งนะ อุ้ยเขียวใบตั้งเลย ไม่งามจริงๆเพื่อนๆ หนอนก็ไม่มีแมลงอะไรก็ยังไม่เห็นนะแต่ว่า บางทีมันมีบุ้งเราก็จับมันออกถ้าเราเห็นก่อนเราก็จับนะ ดูคะน้าสองต้นนี้เบิ่มเลยนี่ เห็นไหมนี่ นี่นะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจนะว่าผักอินทรีย์มันปลูกง่ายๆไม่ยากเลยนะเนี่ยดูแล้วกันนะนี่เพื่อนๆ นี่มาดูนะ นี่น่าจะเป็นชุดที่สองแต่ว่าเป็นชุดเดียวกับเมื่อกี้นะถ้าใครลงกระถางก่อนก็จะได้ไปก่อน แต่ดูพวกนี้เริ่มใหญ่เลยเห็นไหมเพื่อนๆนี่นะ โอ้ต้นนี้ยิ่งใหญ่เห็นไหมนี่ ชุดเดียวกันนะคือลงก่อนก็ได้ไปก่อนแต่นี่เป็นกระหล่ำปีก็เริ่มใหญ่นะเพื่อนๆกระหล่ำปีนะดูนะ นี่เห็นไหมลงกระถางใหญ่ต้นก็จะใหญ่เพื่อนๆก็ดูแล้วกัน พื้นที่พื้นดินอาหารมีส่วนสำคัญหมดนี่ดูผักชุดเดียวกันนะเพื่อนๆ นี่ใหญ่ทั้งสองต้นเลยเห็นไหมเพื่อนๆนี่ นะดูสิอย่างเงี้ยเราก็เสียดายเราก็จะไม่เอาออกเราก็จะปล่อยไว้จริงๆแล้วน่าจะต้นเดียวแต่อย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนะจะมีต้นเล็กต้นนึงเห็นไหมนี่นี่ต้นใหญ่เนี่ยเห็นไหมเพราะมันโตไม่ทันมันจะโดนต้นใหญ่บังแล้วมันก็จะไม่ค่อยโตเดี๋ยวเราก็จะต้องถอนออกนะ แต่พวกนี้กระถางละต้น นะไม่รู้มันจะใหญ่สักแค่ไหนเพราะที่พื้นที่มันเล็กนะ ก็นี่แหละมีพอสมควรนะเพื่อนๆต้องหมั่นปลูกเรื่อยๆนะนี่ก็ใช่ทั้งนั้นเลยนี่เพื่อนๆนี่ กะหล่ำปีทั้งนั้นเลยนะสองต้นสองต้นนะ ดูแล้วกัน นะเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจใครว่าปลูกยากผักอินทรีย์ง่ายมากๆเลยนะ ง่ายแบบ โคตรง่ายเลยอ่ะดูแล้วกันนะ บางคนบอกหาว่าผมโม้ พวกนี้ปากเสียดูเฉยๆไม่ได้นะเขาจะต้องต่อว่าตลอด โม้ที่ไหนเราก็เอาเรื่องจริงมาพูดนะแล้วเป็นของจริงๆนะที่ว่า ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ นะ นี่นะขออนุญาตนะตอนนี้ก็ต้องมาตั้งไว้เหมือนเดิมให้เพื่อนๆดู ว่ามัน งามมากๆคือของเราเนี่ย พิสูจน์ได้ว่า เราปลูกจริง ทำให้เห็นจริงๆแล้วขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้เอง เคมีเราก็ไม่ได้ยุ่งนะเพื่อนๆไม่มีเคมีมันไม่จำเป็นต้องใส่ไม่รู้จะไปใส่ทำไมเคมีเพราะว่าผักเราอ่ะแข็งแรง ไม่มีโรคอะไรมาเบียดเบียนหนอนเหนินก็ไม่เห็นมันมาเลยนะ มันจะมีบุ้งบ้างเราคอยจับออกนะก็ผักมันก็จะงามอย่างที่เห็นเนี่ยนะ ครบถ้วนนะครับ สงสัยอะไรก็ถามนะ แต่ว่า คลิปเนี่ยมันบอกอยู่ในนี้สมบูรณ์หมดทุกอย่างแล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่มีข้อมูลเพื่อนๆถามมาไอ้ผมจะพิมพ์เป็นตัวหนังสือเยอะๆนะมันพิมพ์ไม่ไหวแต่ถ้าเพื่อนๆดูแล้ว ดูจบแล้วไม่เข้าใจถามพอผมบอกไม่กี่ตัว ไม่กี่คำเพื่อนๆก็จะจำได้เลยหรือถ้า ดูแล้วยังจำไม่ได้เพื่อนๆก็ดูซ้ำตรงไหนที่ไม่ชอบก็ปัดปัดปัดนิ้วมันปัดได้นี่ใช่ไหมบางคนมาต่อว่า อะไรยืดยาดอะไรชักช้าอะไรก็ไม่เข้าใจดูก็ดูฟรี ผมก็เสิร์ฟคลิปไปถึงห้องนอนประมาณ 2 ทุ่มฝ่าๆนะเพื่อนๆบางทีก็ 3 ทุ่มนะเพราะว่ามันต้องมีการตัดต่อบ้างนะคลิปเราไม่ได้ทำแบบนี้แล้วลงไปทั้งหมดเลยนะขนาดตัดต่อออกไปบ้างแล้วนะ แต่ก็ตัดไม่มากเพื่อให้มันได้สาระได้ครบ คนดูแล้วก็จะทำได้ง่ายมากๆเลยจะไม่ยากเพราะยากก็ไม่มีใครอยากทำแล้วคลิปผมเนี่ยง่ายๆเนี่ยแค่นี้เอง บางคนสงสัยว่าเอาดินมาจากไหนก็ดินเก่าที่เราปลูกเนี่ยในกระสอบแล้วเนี่ยเราก็หมักเพิ่งทำไปเมื่อเร็วๆนะดินหมักนะเอาดินเก่ามาหมัก ไม่หมักก็ได้หมักก็ได้ถ้าหมักก็จะดีนี่หมักอยู่ในนี้ว่า 2-3 วันที่แล้วทำคลิปไปอยู่นะไปค้นคลิปดูนะปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยหมักพืชสดโดยทำจากกระถินนะ หญ้าก็มีแต่หญ้ามันรู้สึกจะสู้กระถินไม่ได้ตั้งแต่ทำคลิปมานี่ 2-3 ปีนี้กระถินนี่เป็นอะไรที่สุดยอดเลยแล้วงามจริงๆแล้วกรอบมัน แต่มันอาจจะไม่หวานนะกินกับลาบนะ ถอนตอนเช้าๆนะที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะถ้าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเขาจะปรุงอาหารน้ำเขาจะแห้งเขาอาจจะเหลือความขมในใบในก้านนะเราต้องถอนตอนเช้าๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะรดน้ำให้เปียกๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เขาก็จะดูดน้ำเข้าไปเลี้ยงลำต้นพอเช้าเขาจะปรุงอาหารเราต้องถอนจะกินตอนเช้าจะดีที่สุดหวานกรอบมันๆใบนี้หนาตึกเลย คะน้าเนี่ยนะ ผมยังไม่ได้ตัดนะ บางคนเขายกทั้งต้นเลยมาชั่งกิโลของผมเนี่ยเดี๋ยวจะตัดแล้วเดี๋ยวจะชั่งกิโลน่าจะถึง1 กิโลแล้วนะ มีอยู่ 2-3 ต้นนะคะน้าเป็นอะไรที่ปลูกยากมากๆปลูกก่อนผักอีกนะผักกาดขาวโตแล้วเห็นไหมจนจะแก่แล้วคะน้ายังเพิ่งจะ เนี่ย มันเป็นความมหัศจรรย์ของปุ๋ยหมักพืชสดน้ำปลาหมักแล้วก็ดินหมักแค่นี้จริงๆยาเราก็ไม่เคยให้นะเพื่อนๆเชื่อไหม พูดมาพูดไปก็จะวนซ้ำขอโทษทีนะ สำหรับมือใหม่เนี่ยเหมาะมากๆเลยถ้ามืออาชีพหรือคนที่เคยดูแล้วก็ผ่านไปบ้างก็ได้นะที่ผมทำคลิปบ่อยๆเนี่ยก็เพราะว่า คนใหม่ๆก็เข้ามาเรื่อยๆเขาก็จะได้เห็นคลิปเพราะว่าเขาคงไม่ไปเจอคลิปเก่าๆเขาจะเจอคลิปสดๆที่ผมลงไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ คือบางคนให้ปลูกอย่างอื่นด้วยพวกผักสลัดอะไรพวกนี้เราไม่เชี่ยวชาญเราก็จะไม่ปลูกอันไหนที่เราเชี่ยวชาญเราก็จะปลูกอันนั้น คือเราพยายามทำอะไรก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องทำเยอะๆหลายๆอย่างเก่งๆหลายอย่างเก่งแค่อย่างเดียวก็พอและเอาให้เชี่ยวชาญเหมือนนักกีฬาว่ายน้ำก็ว่ายน้ำให้เก่งไปเลยอย่างเดียวพอเตะบอลก็เตะบอลให้เก่งๆไปเลยอย่างเดียวพอแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จอย่างปลูกผักเนี่ย ผมก็ไม่น้อยหน้าใครนะผลงานมีดูเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปลองให้เสียเวลาดูตามคลิปผมเนี่ยแล้วไปทำง่ายๆเอง แล้วก็จะเกิด ความภูมิใจว่าเราได้ปลูกผักกินเองนะ ไม่มีที่ก็ปลูกในกระถางส่วนใหญ่เนี่ย90%มันปลูกในกระถางทั้งนั้นนะเพื่อนๆดูไม่มีลงดินเนี่ยมี ลงดินเนี่ยกำลังทดลองดูว่าดินเรามันไม่ค่อยดี ปลูกตอนนี้ก็ปลูกกระหล่ำปีเขาว่าปลูกยากเหมือนกันนะกระหล่ำปีช่วงนี้มันหน้าหนาวด้วยเราก็ ลองปลูกดูอันไหนไม่เคยทำก็ต้องลองทำแล้วก็ รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะ ถ้าพูดเร็วไปหรือพูดอะไรไม่ดีก็ขออภัยด้วยไม่ดีผมจะเก็บไว้คนเดียวถ้าดีเพื่อนๆก็เอาไปใช้ ติได้ชมได้แต่ห้ามต่อว่านะผมไม่ชอบนะต่อว่า <laughs> ผมบล็อกหมดนะผมพูดหลายครั้งแล้วถ้าต่อว่าผมบล็อกนั้น อาจจะดูผมได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวถ้ามาต่อว่าผมเพราะไม่มีใครชอบต่อว่า ไม่ชอบก็ดูเฉยๆไม่ต้องชมก็ได้ดูแล้วไม่ชอบก็ผ่านไปแต่ถ้าต่อว่าก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมสุขภาพจะดีต้องผลิตผักกินเองนะเพื่อนๆอนาคตวันข้างหน้าความปลอดภัยความมั่นคงทางอาหารถ้าเราไม่ทำเองอ่ะ หาผัก ปลอดสารพิษยากเราปลูกเองอ่ะมันจะ เนี่ยปลูกง่ายๆแค่นี้เองลองปลูกสัก5กระถางก่อนเนี่ย4กระถางก็ได้ แล้วจะรู้ว่าปลูกไม่ยากนะแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ